ใครเป็นคนร้องเพลงประกอบอนิเมะเรื่อง Given ก่อนจะบอกว่าใครเป็นคนร้องคอมเมนต์กันมาหน่อยชอบเพลงไหนของ Given มากที่สุด บทเพลงที่ซึ้งกินใจชวนคนดูน้ำตาไหล ที่ถ่ายทอดออกมาให้แฟนๆ ได้รับฟังกันในอนิเมะเรื่อง Given เป็นผลงานของศิลปินที่ชื่อว่า Senti Milimental ค่ะ และไม่ได้มารับหน้าที่เป็นศิลปินผู้ขับร้องเพลงประกอบอนิเมะเพียงอย่างเดียว เขายังรับหน้าที่ในการเขียน เรียบเรียง ร้อง เล่นเปียโนกีตาร์อีกด้วย ซึ่งอนิเมะเรื่อง Given ทุกภาคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคซีรีส์อนิเมะภาค The Movie หนึ่ง ภาค The Movie สอง Hiiragi Mix ภาค The Movie สาม อุเมยก็ล้วนเป็นผลงานเพลงของ Senti Milimental และนอกจากอนิเมะเรื่อง Given แล้วศิลปินท่านนี้ก็ยังเคยร้องเพลงประกอบให้กับอนิเมะเรื่องบาคุเทนมาแล้วเหมือนกัน และยิ่งเพลงใน The Movie ล่าสุดของ Given นะทุกคนมันเพราะมาก ฟังจากตัวอย่างอนิเมะยังเพราะขนาดนี้ถ้าไปฟังในโรงภาพยนตร์ มันจะเพราะขนาดไหนสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ Given The Movie ที่ สอง เนี่ยจะมีฉายในไทยเร็วๆนี้ ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ไทยเราเนี่ยถือว่าฉายช้ากว่าประเทศญี่ปุ่นมากๆ ประเทศญี่ปุ่นจะฉายตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับเรื่องนี้อยู่แล้ว อย่าลืมไปติดตามภาค The Movie นี้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย